โอ้หลังจากสามสัปดาห์ผ่านไปดูครับนี่ครับ
เนี่ย สามสัปดาห์ผ่านไป
ไร้สารพิษถั่วฝักยาวท่านอาจารย์สุพจน์ครับเบิ่งแหน่บนวิธีการเด็ดเด็ดจังซี่นี่
หมุนครับหมุนหมุนสักหน่อย
หมุนอ๋อหน่วยใหญ่งามอีหลี
ถือว่าไม่แก่นะครับแบบนี้
ลูกตัว แต่ดูครับดูดู
ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ถือว่าพอดีกิน
ใช่ไหมครับ
เอาไปตำนี่อวบเลยเนี่ยฉ่ำเลย
อื มเยี่ยมยอดเลยครับนี่ครับเกษตรอินทรีย์ลูกโตมากเลย
<laughs> รุ่นนี้
เคยมาทำคลิปช่วงสามสัปดาห์ก่อนครับก็เลยติดตามผลงาน
ครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ก็ออกหมากออกผลื
สวยๆ อ ม
ล็อตแรกครับวันนี้จะเก็บแล้ว
อืม สวยมาก
นักเรียนก็ไม่อยากไม่กล้าเก็บว่า
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาติดตามผลงานเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษ ปลูกถั่วฝักยาว เมื่อสามสัปดาห์ก่อนมามาชมยังไม่สวยครับปลูกเชือกเส้นเดียว <laughs> ประหยัดค้างเดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าของ อาจารย์สุพจน์อาจารย์สุพจน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เก็บถั่ว เป็นไงบ้างครับ
<laughs> วันนี้ก็ช่วงคาบเรียนเกษตรอินทรีย์ของโรงเรียนวารินวิทยา
ครับ ครับ
ระดับชั้นม สาม
ครับ
เรียนรู้เกี่ยวกับการ ปลูกพืชอินทรีย์
ครับ
การทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในแปลง
ครับ หลัง
วันนี้ก็ได้ผลผลิตพอสมควรแล้ว
หลัง หลังจากที่สามสัปดาห์ก่อนผมมามันยังเป็นต้นเล็กอยู่เนาะประมาณแต่ตอนนี้ได้ผลผลิตแล้ว
ยังไม่ออกดอกตอนนั้น
ยังไม่ออกดอก
ครับ
กำลังขึ้นค้างเลื้อยขึ้นแบบเส้นเดี๋ยวจะย้อนหลังไปดูได้ครับเมื่อสามสัปดาห์ก่อนแต่ว่า
ครับตอนนั้นเพิ่งทำค้าง
อืมช่วงระยะเวลาจากสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ บำรุงดินหรือว่าได้ทำอะไรไหมครับ
ก็
ตามสูตร
ก็ไม่ได้ ทำเรื่องปุ๋ยแล้ว
ครับ
แต่จะใช้ปุ๋ยน้ำฉีดพ่น
อืมครับครับ
ฉีดพ่นแค่ครั้งเดียว
อ๋
<laughs> ฝนตกชะล้างฝนตกบ่อยมากแล้ว
อ อืม ครับ
นักเรียนก็ไม่ลงไม่ลงมาแล้วตอนช่วงที่เป็นคาบเรียนแล้วก็ไม่ได้
อืม ครับ
มันมันมันฝนตก
พูดพูดถึงการทำแบบไร้สารพิษก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยที่เป็นทำค้างก็เป็นค้างเชือกเส้นเดียว
ครับ
มันลดต้นทุนเรื่องการความประหยัดด้วยใช่ไหมครับอาจารย์สุวัสดิ์
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สามารถเก็บกู้เอาไปทำ
ครับ
รุ่นต่อไปได้ สำหรับเชือกพวกนี้เชือกเส้นใหญ่นี่เป็นเมนใหญ่นี่เก็บได้
อ๋อ ครับครับ อืม
ส่วนเมนเล็กก็ทิ้งไปที่เป็นไส้เสือนี่
ครับครับ ครับครับ
มันเล็ก
นี่นี่ที่สำคัญเลยอาจารย์สุวัสดิ์ครับนี่ครับตัวการนะครับ
ก็มีบ้างครับ
ก็ก็เป็นแบบนี้แหละ
มีบ้างแต่เราก็ไม่ได้พ่น
อืม
น้ำยาไล่แมลงอะไร
ตัวตัวนี้คือเพี้ยเพี้ยอะไรครับนี่
เพี้ยดำเพี้ย
ใช้พลังงานกล <laughs> รูดออกเลย
ก็ควบคุมบ้าง
อ๋อ
แต่ฝนตกบ่อยชะล้างไป
ครับครับ
ก็มีบ้างในแปลง
อืม นี่คืออายุของถั่วฝักยาวนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ ต้นต้นช่วงนี้
ร้อยยี่สิบวันก็ได้กินแล้ว
ตอนนี้เนี่ยประมาณนี้
ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อขอดูถั่วถั่วที่เก็บมานี่คือ ไซส์นี้นี่คือ
เก้าสิบวันร้อยยี่สิบวัน อันนี้ก็
ไซส์นี้เป็น
รุ่นนี้เอาไปซุป <laughs> ไปเหมาะไปซุป
<laughs> รุ่นรุ่นซุปว่าซุปแล้ว แต่รุ่น
แต่รุ่นนี้นี่ตำนี่โอ้ยสุดยอดเลยนี่ตำถั่ว
ครับ อร่อย ครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย
ครับครับครับอื
<laughs> เนี่ย
ม
ก็แล้วแต่ใครจะชอบ
ก็ก็คือเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆประมาณอีกสองสามเดือนได้เลยอืม
ก็เก็บไปจนถึงเดือนน่าจะเดือน ถ้าฝนยังยาวอยู่นี่
ครับครับ
น่าจะเปิดเทอมใหม่เทอมสองต้นเทอมก็ยังจะได้เก็บกินได้อยู่
อ๋อครับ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  อืม
ครับ ที่นักเรียนเขาหมักเอาไว้แล้วนะครับ
อ๋อครับ
เป็นน้ำพ่อ กับน้ำแม่
น้ำพ่อจะเป็นสี
น้ำพ่อครึ่งหนึ่งน้ำแม่ครึ่งหนึ่งมันผสมกันแล้วก็เป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนๆตัวนี้เป็น
ตัวตัวนี้คืออะไรครับตัวฝั่งดำๆนี่
เจ้าเจ๋ง
เจ้าเจ๋งมีมี
เป็นจุลินทรีย์ชีวภาพ
อืมจุด
ที่ผลิตโดยแม่ข่าย
อ๋อขวดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับนี่ถ้าขวดนี้
ศีรษะอโศก มันแค่แคปซูลเดียวเหมือนกับแคปซูลยา
อ๋ออืม แล้ว
ครับ
ช่วยให้อะไรบ้างกับถั่ว
ตัวนี้เขาเขียนว่าสูตรเร่งดอก เราจะเอามาเร่งดอกให้มันออกดอกเยอะๆครับ
อืม อ๋อเป็นสูตรเร่งดอก
ทั้งหมดเป็นชีวภาพทั้งหมดครับ
ก็คือพอมันออกเป็นถั่วแบบนี้แล้วเราก็สามารถใส่ได้ ตัวนี้เป็น
ครับครับ
น้ำพ่อน้ำแม่รวมกันแล้วเอามารวมกัน
รวมกันเพราะช่วงนี้ก็อยู่ในลักษณะครึ่งๆอยู่
อืม
ถ้าฉีดพ่นครั้งต่อไปก็จะใช้แต่น้ำพ่อ
ครับครับ
กับอาจจะเจ้าเจ๋งเทใส่หมดเลยครับเทใส่หมดเลย
เอาใส่ยังไงครับ อ๋ออันนี้คือเม็ดเดียวแคปซูลเดียว
แคปซูลเดียว <laughs> เข้มข้นด้วยนะนี่
อืมโอ้
ใส่หมดเลย
อ่านี่นี่
เขย่านิดหน่อยแล้วเวลาใช้จริงก็ ใส่ลงไปในถังนี้
ครับ อืม
นี่ประมาณน้ำยี่สิบลิตรก็ ใส่ น้ำหมักนี้สามช้อน
ครับ
แค่สามช้อนครับในนี้
อ๋อ อันนี้คือยี่ยี่สิบลิตร
ประมาณนั้นครับ
ครับ การฉีดพ่นนี่เราฉีดพ่นในตอนเริ่มต้นการปลูกด้วยได้ไหมครับหรือยังไง
ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่
อืม
แต่ก็เรามาเน้นตรงช่วงที่มันเริ่มมีใบไต่ขึ้น
ครับ
ค้างแล้วก็ ช่วงที่มันออกหมากออกผล
อืม อืม
เอาใส่เข้าไปประมาณสามช้อนครับ
อ่า อ่าใส่เลย
สามช้อนแกง
อ่าจะเอาเก้าสามช้อนสาม
ประมาณประมาณเราไม่มีช้อนก็กะเอาประมาณ
หนึ่งช้อนสองสามพอ
พอ
ประมาณสามช้อน
ใส่เข้มข้นเกินไปนี่มันจะ
ก็จะมีผลไหม
มีผลเสียคือ ความเข้มข้น <coughs> ที่มันอยู่ในใบ
ครับ
มันจะทำให้ ดึงเอาน้ำระเหยออกมาก
อืม
พอถูกแสงแดดใบมันก็จะเป็นสีน้ำตาลซีดลงไป
ครับครับ
ถ้าเข้มข้นมากเกิน
อืม
แต่สามช้อนกับน้ำยี่สิบลิตรนี่โดยประมาณนี้ก็โอเคใช้ใช้ได้ดี
ก็ฉีดมันก็จะเร่งเร่งดอก
อ่าสูตรเร่งดอก
อืม
น้ำพ่อน้ำแม่ก็เร่งดอกด้วยแล้วก็ เพิ่มใบมันขึ้นมาอีกนิดนึง
อืมกินแบบปลอดภัยนะครับเนาะ
อ่าโอ้อันนี้มันไร้สารพิษอยู่แล้วครับ
ไร้สารพิษเนาะไร้สารพิษปลอดภัย
<laughs> เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยไม่ฉีดพ่นยาฆ่าแมลง
ตาม ตามปกติแล้วเนี่ยในตลาดเนี่ยถั่วที่เขาชอบก็จะประมาณนี้อาจารย์สุวัฒน์ใช่ไหม
รุ่นนี้ครับรุ่นดินสอเนี่ย
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เขาก็ว่า พอดีกิน
เคยเคยมีสถิติไหมครับความยาวของถั่วที่อาจารย์สุวัฒน์ปลูกมา
เคยมีครับมานี้
ประมาณไหนประมาณวา
เม็ด
เมตร
เม็ด
โอ้โห
รุ่นนั้นปลูกอยู่ข้างโน้น
สาย อ๋อแสดงว่าเป็นเป็นเกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ไหมครับหรือ
ก็น่าจะเกี่ยวข้องอยู่กับการบำรุงด้วย
กับ กับการบำรุงปุ๋ย
นี่ถึงขนาดนี้เลยเม็ดเป็นเม็ด
อืมอืมถ้าเม็ดถ้าเม็ดสักห้าห้าฝักเนี่ยผมว่าสิบบาท อ๋อหลังจากที่
อ้าวสาธิตการฉีดพ่นเลยครับ
อ่า
อ้าวฉีดไปเลยของใครก็ฉีดไปแถวของตัวเองก่อนก็ได้
อ่าอ่า อืมอ่า หลังวิธีการฉีดก็เหนือลม
อ่าตอนนี้รู้สึกจะ
<laughs>
ไปตามลม <laughs> ดูทิศทางลมนะครับ
นี่
แต่มันไม่มีอันตรายมากหรอก
ฉีด การการฉีดเราเราจะฉีดใส่ใบเหรอครับหรือไง
มันไม่มีพิษ ฉีดปกติก็ฉีดใต้ใบฉีดเร็วไปครับตัวนั้นครับ
อ่า
ฉีดช้ากว่านั้นแล้วก็ให้มันเอ่อ
เบาๆ อ่า
เหมือนกับเราอาบน้ำอะไรให้มันทั่วหน่อย
ให้มันทั่วให้มันทั่วไล่ไปเรื่อย
<laughs> อาบน้ำพอรู้ๆเลี่ยนๆเนี่ยมันไม่สะอาดนะ
ๆก็คือ
ตอนนี้ดูแล้วนี่ฝนกำลังจะดาหน้ามาทางเรานี่แหละ
ครับ มาถ้าฝนมาก็ฉีดการฉีดก็จะต้อง <laughs> ให้มันแห้งก่อนนะมันมัน
ก็ นี่แหละคนจะเปียกคนคนพ่นจะเปียกแล้วมันก็ชะล้างฝนจะชะล้างอันนี้เราไม่ได้
อืม ครับครับ
เคลือบสารจับใบครับ
ที่ฉีดวันนี้นี่คือเพื่อการเพิ่มมูลเอ่อเพิ่มการให้มันดอกมันจับหรือไงครับ
เร่งดอกให้ให้มันมีดอกเพิ่ม
เร่งดอก ความดกได้ไหม
ครับถ้าไม่มีดอกเยอะฝักก็จะเยอะขึ้นแล้วก็
อืม อืม
เพิ่มใบด้วยช่วงนี้เพราะว่าน้ำพ่อน้ำแม่อย่างละครึ่ง
ครับ อืมผสมไป
ที่จริงจุลินทรีย์ที่จะเอามาบำรุงมันมีหลายตัว
ครับ
ถ้าผสมน้ำส้มควันไม้ด้วยก็จะเป็นลักษณะกันมแมลงแมลงได้ด้วย
อืม อ๋อน้ำส้มควัน
มันไม่ชอบกินควันไฟพวกแมลง
ครับ อาจารย์เดินตรงนี้ ชมสวนถ้าพูดถึงตัวนี้ปริมาณปลูก
ครับ
ปริมาณการปลูกของถั่ว ก็ผมว่าน่าจะขายถ้าขายจริงๆเนี่ยผมว่าน่าได้ได้เงินเงินห้าหกพันถึงหมื่นได้ใช่ไหมครับ ประมาณเนี้ยเพราะว่า
ก็ไม่ ได้ทำสถิติสำหรับเด็ก
เพราะว่า
ที่จะเอาไปขายหรืออะไรนะ
เป็นการเรียนรู้ใช่ไหมครับให้เด็กเรียนรู้
ครับครับ ก็ได้แต่แนะนำว่าให้เขาเอาไปกินที่บ้าน
อืม
ไปให้เพื่อนบ้านเหลือกินก็
อืม เป็น ครับ
เอาค่อยเอาไปขาย
หน้าฝนกับหน้าหนาว ศัตรูพืชหน้าไหนที่ที่มาแรงกว่าครับ
นี่แหละหน้านี่แหละ
หน้าหน้าฝนเนี่ยครับ
แล้วเราปลูกถั่วได้หน้านี้ ปลูกถั่วได้ดีครับ
อ๋อ น่าจะปลูกได้ดีกว่าหน้าหน้าแล้งหน้านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่หน้าพอดีฝนอย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้รดผัก
เพี้ยจะไม่ค่อยมี
<laughs> รดพืช
อ่าเออใช่ลดต้นทุน
ฝนตก ฝนตกเราก็ไม่ต้องรด
เพราะว่าแต่ว่าหน้าหน้าฝนเนี่ยที่ตามสังเกตเกษตรกรที่เขาปลูกถั่วฝักยาวเนี่ย จะแพงฝักละบาทหนึ่งสิบสามฝัก เอ้ย
ครับ
สิบสามฝักสิบบาทถ้าราคา
นักเรียนมาเก็บ
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บถั่วครับเก็บถั่วครับ
อ่านักเรียนมาเก็บถั่วอ่ามาเก็บถั่วไปทานเลยอ่าดูบรรยากาศครับ
มาเก็บถั่วครับ
วันนี้มาชมบรรยากาศติดตามเมื่อ สามสัปดาห์ก่อนเคยมามาดูครับ
ดูด้านใต้มันก่อนนะครับเพราะด้านใต้มันนี่แก่แล้ว
อืม
หลายส่วน
ครับ
จะหลงหูหลงตานะ
อ่าถั่ว
มันมี <coughs> วัชพืชคุมดินด้วย
สังเกตสังเกตท่านอาจารย์สุพจน์ครับนี่ <coughs> พอมันเลื่อยเลื้อยขึ้นมาเนี่ยมันมันก็จะมา
ครับ มันก็จะเกาะเกี่ยวพันกันไปเองครับ เกาะเกี่ยวพันกันไปเอง
ครับ ก็จะไปเรื่อยๆ
อัน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อย งามเท่าไหร่
เกิดจากสาเหตุอะไรครับถ้ามันเป็นหยักๆนี่
มันกูดกูด เป็นพวกใบอะไร ลักษณะใบ
ใบ
กูด
ใบ
เกี่ยวกับโรคพืชนั่นแหละโรคพืชครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ป้องกันมีมีแนวทางการป้องกันไหมครับถ้าเป็นลักษณะนี้อาจารย์สุพจน์
ก็ไม่ไม่มีนะ
แล้วเราก็ปล่อยไป
ก็ปล่อยไป
ตามสภาพเนาะ
<laughs> มันค่อนข้างจะไปกึ่งๆแบบเกษตรธรรมชาติด้วย
ครับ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 
ที่เรา
อืม
เรียนรู้กันอยู่นี้ เกษตรธรรมชาติก็เขาเน้นที่ถ้าเกษตรธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
ในในช่วงหน้า อืม
ไม่ไถไม่พรวนเลยล่ะ
ครับครับ คาดการณ์ว่าในช่วงหน้าหน้าหนาวนี่ จะจะปลูกกะหล่ำปีไหมครับหรือยังไง
คาดว่าจะจะลงกะหล่ำปลีตามพืชฤดูกาล
อ่าพี่ ครับเดี๋ยวจะจะ
กะหล่ำปลี เม็ดพันธุ์ทั่วไปเขาก็ชอบ ฤดูกาลนั้น
อืม
อากาศเย็นๆหน่อยเขาก็จะโตจะห่อ
ครับครับครับ
สวยงามหัวแน่น
ครับ
แต่แต่ละปีก็จะพานักเรียนปลูกกะหล่ำปลีแบบพันหนัก
ครับ
จะได้หัวแน่นๆหนักๆหน่อย
จะเป็นพันธุ์หนักอืม
แต่ก็ อาศัยระยะเวลาโตช้าหน่อยแต่ก็
ครับครับ
โอเค
ก็เป็นการเรียนรู้นักเรียนก็เรียนรู้ไปด้วยก็เป็นประสบการณ์เป็นอาชีพได้ใช่ไหมครับอืม
ได้ครับถ้าเขาใส่ใจ
อืม
โยกให้นั่นหน่อยโยกโยกให้มันแรงอัดเข้าไปเยอะๆหน่อยมันก็จะได้ฉีดกระจายฟุ้งกระจายดีครับ
ครับถามถามอาจจะไม่กวนท่าน
โยกไปด้วยฉีดไปด้วย
ท่านอาจารย์สุพจน์ครับผมตอบ
อ่าโยกไปเรื่อยๆโยกต่อเนื่อง
ท่านอาจารย์สุพจน์ครับ ผมถามนิดนึงถามสุดท้ายแล้วครับไม่อยากรบกวนนานเดี๋ยว
ครับ ไม่ <laughs> เป็นไร
ในในเรื่องของเกษตร ทฤษฎีใหม่กับเกษตรที่เป็นไร้สารพิษ ในยุคปัจจุบันนี่ท่านอาจารย์สุพจน์คิดว่ายังไงกับเรื่องการทำเกษตรในยุคปัจจุบันการไร้สารเนี่ย ไร้สารพิษกับ กับใช้สารเคมี ความแตกต่างมันแตกต่างกันมากไหมครับหรือยังไง
มันอยู่แล้วล่ะ
ครับ
<laughs> มันอันตราย
ใช่ไหม
ส่วนที่เป็นสารพิษนะ
อืม
อันตราย
แต่ส่วนมากเกษตรกรก็
เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ยังใช้อยู่เพราะว่ามันเห็นผลเร็ว
ครับ ครับ
มันเห็นผลเร็วได้ผลผลิตที่ดีที่ชัวร์
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์มันเห็นผลช้าแต่ว่ามันจะชัวร์ระยะยาว
ครับ อ๋อ
แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ มันไม่ไหวเราไปรอยาว
ครับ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  ครับ
ก็เลยเอาแบบเร่งๆรัดๆรวบๆก็เลยจะต้องได้ผลผลิต
ครับ อืม
ภายในเวลาที่กำหนด
ครับ
เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายไปขายเพื่อจะได้มาหมุนเม็ดเงิน
อืม
ก็เลยอดไม่ได้ที่จะต้องมาใช้แบบเดิมๆแต่ถ้าเราเปลี่ยนความคิดชีวิตมันก็จะเปลี่ยน
ครับ ครับ ครับ
อ่าหลายคนที่เปลี่ยนจากเคมีที่มีพิษมีภัยอะไรต่างๆมาเป็นเกษตรอินทรีย์นี่เขาก็มีความผาสุก
อืม ครับ ครับ
สุขภาพเขาก็ดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าการทำแบบ แบบที่มีพิษภัยนี่
ครับ
มันมันถ้าว่าไปแล้วมันก็เหมือนกับการทำลายคนทางอ้อม
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวนี้สถิติหลายอย่าง
ครับ
มันมาจากอาหารนี่ทำให้คน
ครับ
เป็นโรคร้ายแรงเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะเมืองไทยนี่
ครับผม
มะเร็งนี่รู้สึกจะอันดับต้นๆของเอเชีย
ระดับต้นๆเนาะ ก็เรื่องกับการกินเนาะความเป็นอยู่
<laughs> มาจากเรื่องอาหาร ที่กินเข้าไปนี่แหละครับ
มีสารเคมี อืมดังนั้นเราเราพยายามถ้าเราปลูกได้แบบนี้ก็พยายามปลูกแบบนี้ก่อนถ้ามันก็เป็นการลดต้นทุนเรื่อง
ใช่ใช่
ยาฆ่าแมลง
ครับผม
แต่อันนี้คืออยากแนะนำเกษตรกรให้ให้ทำแบบนี้เพื่อที่จะเป็น หลายๆคนก็จะมีความสุขในการขายด้วยในการกินอุปโภคบริโภคด้วย
ใช่
สบายใจด้วยคนคนซื้อก็สบายใจคนขายก็สบายใจเป็นแนวทางดีๆครับดังดังนั้นเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
ข้อมูลที่มาถ่ายทำวันนี้เนี่ยคือเป็นไร้สารพิษเพื่อจะเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนลองปลูกกันดูนะครับผักถั่วนี่แหละ <laughs> ถั่วฝักยาวดูฝักสวยๆครับท่านอาจารย์สุพจน์ที่ ที่ เด็ดยอด
อืม
อายุที่จะปลูกที่ปลูกในวันนี้เนี่ยคือยาวไหมครับเนี่ยประมาณกี่เดือนถึงจะ
เราปลูกเดือนอะไรเปิดมาพฤศจิพฤษภา เริ่มปลูกจริงๆมิ มิถุนา
ครับ
มิถุนากรกฎาสิงหา
อืม
สองสามเดือน
ครับ
อย่างน้อยก็เก้าสิบวันนะให้ผลผลิตแต่มันก็ยาวไปเลยทีนี้
ก็ได้แล้ว ยาวนะ
บวกไปอีกคาดการณ์ว่าเปิดเทอมสองมาก็ยังได้กินกันอยู่แปลงนี้
ยังกินอยู่ <laughs> ผมจะมาลอยกินอยู่
อ่า <laughs> ก็
<laughs> สุดยอดสุดยอดเอาอาจารย์สุพจน์ขอบคุณมากๆ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ขอบคุณมากๆครับอาจารย์สุพจน์
แบ่งแจกอยู่แล้วครับผม
ขอบคุณมากๆครับวันนี้นี่มา
ครับผม
ชมแบบไร้สารติดตามเพราะว่าอยากให้ดูว่าผลงานเมื่อสามสัปดาห์ก่อนเป็นต้นเล็กๆแต่วันนี้นี่เต็มแล้วสุดยอดเลยครับ ลดต้นทุนเรื่องค้างด้วยค้างแบบเชือกเส้นเดียวนะครับแล้วก็เป็นแนวทางดีๆขอบคุณมากท่านอาจารย์สุพจน์ครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่ครับมาชมบรรยากาศการปลูกถั่วฝักยาวสุดยอดแบบไร้สารพิษ ตามโครงการของเกษตรอินทรีย์ ที่โรงเรียนจัดทำแล้วก็เป็นแนวทางในการให้ลูกๆนักเรียน
อันนี้ครูเก็บจากแปลงแรก
ไป ใช้จ่ายไปไปปลูกเพื่อเป็นแนวทางในการทำอาชีพครับสุดยอดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ